เมื่อนางเอกดังแต่งหน้าออกงานโซเชียลมีเดียก็เดือด คราวนี้คือ Zhou Dongyu Zhou Dongyu ที่ปรากฏตัวในงาน VOGUE China ยี่สิบ th Anniversary Grand Event สองพันยี่สิบห้า ด้วยลุคที่ทำให้ชาวเน็ตต้องพูดถึงกันเป็นอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือความคิดเห็นของพวกเขากลับแตกต่างกันไปอย่างมากที่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้น่าสนใจ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดว่าทำไมชุดราตรีสีดำซีทรูกอกดีไซน์ฉลุเรขาคณิตจาก Georges Chakra Fall Winter สองพันยี่สิบห้า Couture ของเธอ จึงสามารถสร้างความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้มากขนาดนี้ บางคนมองว่า Zhou Dongyu ดูกล้า และมีสไตล์เธอสามารถฉีกลุคสาวใสสู่หญิง มั่นสุดเย็นชาได้อย่างสวยงาม และมีออร่าระดับรางวัลใหญ่อย่างไรก็ตาม ยังมีกลุ่มคนที่มองว่าชุดนี้ไม่เหมาะสมกับเธอเพราะดีไซน์ลายฉลุทำให้เธอดูผอมเกินไปและเมคอัพสีนูดยิ่งทำให้เธอดูซีด ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจ และน่าสงสัยว่าทำไมความคิดเห็นของคนกลับแตกต่างกันไป ขนาดนี้ แล้วคุณคิดยังไง ชุดราตรีนี้จริงๆแกงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงเรื่องของสไตล์ที่แตกต่างกัน มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็น อาจจะมีมุมมองที่น่าสนใจที่เรายังไม่เคยคิดถึงกันเลย